สวัสดีเพื่อนๆที่เล่น Roblox fish it กันทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ผมมีอัปเดตใหม่มา บอกเพื่อนๆนะครับ ก็คือวันนี้จะมีปลาใหม่มาแล้วก็มี skin เบ็ดมาใหม่นะครับ ก็เป็น skin ที่ทั้งเสียตังค์แล้วก็แจกฟรีนะครับ ก็มาดูอัปเดตใหม่กันเลยนะครับ เริ่มจากนะครับ skin เบ็ดใหม่นะครับ ก็เป็น skin นี่ครับปลาฉลามนะครับ ก็มีสีฟ้าๆเนี่ยครับก็ดูสวยดีนะครับ ก็ skin ฟรีที่สวยมากเลยนะครับ แล้วก็มีปลาใหม่นะครับ เป็นระดับ ตำนานนะครับ1ใน200,000นะครับ เป็นฉลามเนาะเป็นฉลามสีม่วงๆเหลืองๆครับ ก็ คือเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเบ็ดฟรีเนี่ยได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็คือเราต้องมาคุยกับ คนที่ชื่อรอนนะครับ อยู่ตรงนี้ รับ quest นะครับ พอรับ quest มาใช่ไหมครับ แล้วก็ นี่นะครับ ต้องให้ไปตกปลานะครับ เมกาโลดอนนะครับ เพื่อมา trade นะครับ เพื่อคุยกับรอน แล้วก็ได้คันเบ็ดเป็น skin นะครับ เป็น skin คันเบ็ด ที่มาใหม่เลยนะครับ มาใหม่ แล้วก็เป็น skin คันเบ็ดแบบเสียตังค์นะครับ แล้วก็มี3 fish นะครับ3ปลาก็2 item นะครับ เข้ามาในเกาะแล้วก็ มีโค้ดนะครับ ให้เพื่อนๆใส่โค้ดกันครับ ก็จะได้เป็นน้ำยาบวกโชคไปนะครับ ก็ หลักๆก็มีเท่านี้นะครับ ก็มีที่เราต้องแบบ หาจริงๆก็คือเมกาโลดอนนะครับ2ตัวเลย1ตัวก็ว่าแบบหายากเลยนะ อันนี้ต้องให้หา2ตัว เพื่อมาแลก skin คันเบ็ดนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ก็มา2ตัวนะครับ ก็จะมี เมกาโลดอนก็จะมีตามจุดเกิดนะครับ ก็มันจะเป็นเดี๋ยวผมพาไปให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปตกดีกว่าป่ะขึ้นเรือกันเลยดีกว่า ไปเลย แหน ตรงไหนนะตรงไหนนะเมกาโลดอน นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุด ที่ตกเราได้เมกาโลดอนนะครับ ก็มันก็จะเป็นจุดเฉพาะนะครับ เป็นจุดเฉพาะของเมกาโลดอนเลย มันก็จะย้ายจุดไปเรื่อยๆนะครับ มันไม่มีจุดที่ตายตัว เดี๋ยวพอสักประมาณถ้าคนตกได้ถ้าคนตกได้คนหนึ่งมันน่าจะเปลี่ยนที่นะ หรือไม่ก็แบบนี่ตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็มาตกกันได้ตรงนี้ก็ได้เมกาโลดอนนะครับ ตกให้ได้2ตัวแล้วก็จะได้ skin เบ็ดใหม่มานะครับ โอเค แต่สำหรับเพื่อนๆเนาะที่มือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าเราจะไปตกปลาตรงไหนนะครับ ที่มันให้มันได้เงินดีอะครับ ก็เพิ่งเริ่มเล่นเลยเงี้ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าวันนี้1ล้านนะครับ เบ็ดที่แพงที่สุด ในร้านเนาะในที่แบบมันขายแรกๆอะเนาะเกาะแรก มันจะหาได้ภายใน1วันไหมเดี๋ยวผมพาไปตกนะครับที่ตกปลาให้ได้1ล้านภายใน1วันนะครับ เพื่อนๆก็ตรงมานะครับ ที่เกาะโคฮาน่านะครับ ก็เข้ามาเลยครับ ตรงเข้ามาในเกาะเลยครับ เราจะไปตกข้างในกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ นี่เนาะก็มีคนตกอยู่ข้างนอกก็ ตรงนี้ก็ตกดีเหมือนกันนะครับ แต่ข้างในดีกว่านะครับ ข้างในนี่เป็นที่ที่แบบน่าจะรวยที่สุดแล้ว เพราะปลามันแพงมาก เข้ามาข้างในเลยนะครับ ก็เนี่ยผมตกประมาณตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้ามือใหม่ หาตังค์เนาะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะว่า ผมมี 20 ตัวใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า 1 ล้านอ่ะ หาได้กี่ชั่วโมงนี่นะครับตังค์ผมมี 30 ล้านเนาะ 30.58 M นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา จับเวลากันว่ากี่ชั่วโมง แต่ 1 วัน 1 วันจะได้ไหม แล้วก็กี่ชั่วโมงนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็เราก็จะมาดูกันเนาะ โอ้มีคนมาตกเยอะเนี่ย มาดูกันนะครับว่าจะได้ปลาวันกี่ตัว ก็ 1 ชั่วโมงนะครับได้ปลาประมาณ600 ตัวนะครับ ก็เกือบ600 ตัวเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะได้เท่าไหร่นะครับ ก็ไปขายกันเลย นี่ ทางด่วนเลย เดี๋ยวเรา ไปลองขายกันนะครับว่า จะได้ทักเท่าไหร่นะครับ ขายทั้งหมด 89,000 นะครับ 89,000 นะครับ ก็ นะ1 ชั่วโมงได้ 89,000 นะครับ วันหนึ่งก็ สักเท่าไหร่12 ชั่วโมงได้อยู่ครับ1 ล้าน สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็ไปตกที่ เกาะในภูเขาไฟได้นะครับ ก็ข้างในภูเขาไฟเลยก็มีคนตก กันเยอะอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็มาทำให้ดูนะครับว่า1 ล้านใน 1 วันนะครับ มัน มีสิทธิ์ได้จริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูก่อนจะไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเบ็ดนะครับ เบ็ดที่ ผมใช้ตกนะครับ ก็จะเป็น นี่นะครับ เป็นเบ็ด quest นะครับ เป็นเบ็ด เบ็ดกระดูกนะครับ ก็ บวก luck นะครับ50นะครับ ก็ แล้วก็ popper เนาะเหยื่อก็จะเป็นเหยื่อแดง luck 200นะครับ ก็ จะได้ luck ประมาณ 980นะครับ ที่ไปตกมา luck ประมาณ 980เนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากมีเบ็ดคันแรกคันละล้านนะครับ เพื่อไปตกแบบปลาตัวใหญ่นะครับ ก็ผมก็แนะนำตรงเกาะภูเขาไฟนะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่อยากมีเงินล้านนะครับแต่ได้เบ็ดดีๆสักคันหนึ่งนะครับ ก็ไปตก เกาะภูเขาไฟนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ